สวัสดีค่ะ พบกับออมและ SCD Autoseats ค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่ในงานมหกรรมยานยนต์ Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ค่ะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ Motor Expo ปีนี้เขาครบรอบ สี่สิบ ปีค่ะ และ SCD Autoseats นะคะ จัดใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันค่ะ แต่จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน พาคุณผู้ชมไปชมด้านในกันเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับพี่สุชาติสวัสดีค่ะพี่สุชาติ
สวัสดีครับ
มีในเรื่องของก็ไอเดียในการตกแต่งรถต่างๆ
ครับ
ปีนี้พี่สุชาติเตรียมอะไรมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมบ้างคะ
ต้องบอกว่าปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่แปลกใหม่มาก
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งใหญ่พอสมควร ถ้าทุกท่านเข้ามาในฮอลล์ Challenger สาม ใช่ไหมครับ ประตูทางเข้าจะเจอเราทันทีเลย อันดับแรกก็ขอเชิญชวนก่อนว่าให้เข้ามาดูก่อนครับว่าเฮ้ยที่บูธเรามีรถอะไรมาโชว์กันบ้าง มีอะไรมาให้ดูกันบ้างครับผม
SCD Autoseats เนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสาม แล้วเป็น Lucky Number แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่า
ก่อนอื่นต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนครับทำให้เราเดินทางมาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาต้องบอก สิบสาม ปีแล้วแหละ เราไม่เคยหยุดพัฒนาครับ การใส่ใจคุณภาพชิ้นงาน การออกแบบชิ้นงานเนี่ย ผ่านมือผมครับ ชิ้นงานของเรา มีรถจริงประกอบจริงให้ลูกค้าลองนั่ง ให้ลูกค้ามาพิสูจน์การใช้งานโรงงานเราก็โรงงานจริงนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไปโรงงานเราจะได้เห็นแม้กระทั่งขั้นตอนแรกการตัดเย็บ การประกอบเราไม่ใช่แบบสินค้าที่ซื้อมาขายไป
ค่ะ ค่ะ
ใส่ใจทุกรายละเอียดครับ ใครมีปัญหาในการใช้งานตรงไหน รายละเอียดที่อื่นทำไม่ได้ เรายินดีให้คำปรึกษาครับผม
และนี่ค่ะกับคันที่เป็นไฮไลท์ของเรานะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะเป็น Toyota Commuter นะคะ แต่ดูยังไงค่ะ ก็ไม่เหมือน Commuter เลย
เรามาดูที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้ากระจังเอยกันชนเอยทุกอย่างตอนนี้เราจะแต่งสไตล์ Benz Sprinter
ค่ะ
หรือ Benz Viano ตัวนี้เขาเรียกว่าชุดแต่งตัว Maybach ครับแล้วเปลี่ยนกันชนเปลี่ยนไฟทั้งหมดเลยครับตัวนี้เห็นไหมครับคือค่อนข้างหล่อขึ้นมาเลยครับทีนี้ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนท้ายครับตัดด้วยโครเมียมอย่างเงี้ยครับไฟตัดหมอกเอยจะค่อนข้างโฉบเฉี่ยวขึ้นมากขึ้นครับผม
ค่ะ
ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นครับแล้วยังมีพวกล้อแม็กโอ้โหอยากได้อะไรอ่ะเรามีรถจริงช่วงล่างช่วงล่างก็เปลี่ยนโอ้โหมีครบเลยครับต้องบอกครบเลยครบเลย
ค่ะ อ่า
ถ้าใครที่ดูข้อมูลตัวรถรุ่นนี้อยู่ตัวคอมพิวเตอร์ สองพันยี่สิบ เนี่ยคือเดิมๆรถจะไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ประตูยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นไฟฟ้าแล้วสำคัญก็คือมีบันไดไฟฟ้าด้วย
ค่ะ
สะดวกสบายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกดจากมือจับ ประตูหรือปุ่มกดจากด้านนอกด้านในหรือคนขับตัวนี้เรามีให้ครบเลยครับ
อย่างคันนี้เนี่ยภายในเราปรับเปลี่ยนหมดเลยใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่าทุกจุดเลยครับทุกจุดเลย
ทุกจุดเลยอ่าอย่างเช่น ด้านล่างเป็นพื้นเราเปลี่ยนเป็นพื้นลามิเนต
พื้น ใช่ครับ ใช่ไม่ว่าจะการแดมฉนวนกันความร้อนทุกอย่างในรถที่คันใหญ่ใช่ไหมครับคันใหญ่ทีเนี้ยไม่ว่าจะเป็นแอร์เอยทุกอย่างเราเปลี่ยนใหม่หมดอ่าเริ่มตั้งแต่ตัวคนขับนะครับอ่าในส่วนตัวแถวคนขับเนี่ยเบาะหน้าเราเปลี่ยนใหม่ครับเป็นเป็นเบาะไฟฟ้าสำหรับลูกค้าที่ขับรถเองต้องการความสะดวกสบายครับตัวนี้จะเป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนเลื่อนเดินหน้าถอยหลังเอนนอนไฟฟ้าเลยข้างคนขับครับข้างคนขับก็จะมีรองน่องเลื่อนเอนนอนรองน่องทุกอย่างจะค่อนข้างครบคู่หน้านี่สไตล์เอาผ่านถัดมาด้านในครับตัวเบาะครับเบาะตัวนี้เราแต่งให้ครบสิบเอ็ดที่นั่งตามที่กฎหมายกำหนดเลยแต่เพิ่มเติมคือนั่งสบายมากกว่าเดิมอีกตัวม่านรอบคันตัวนี้เราจะใช้เป็นม่านไฟฟ้าอ่าหลังคาในตัวแอร์เราเพิ่มใหม่ตัวนี้เป็นแอร์ไมโครบัสครับ
ค่ะ หลังคาไฟตรงนี้เราก็เพิ่มเติมเข้าไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
รายละเอียดเนี่ยผมกล้าการันตีว่าวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเราไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนอันนี้เชิญชวนให้เข้ามาดูครับรายละเอียดในการแต่งดีไซน์ในการแต่งคือแต่งในสไตล์ เอส ซี ดี นะค่อนข้างลงตัวเลยครับผมต้องบอกตรงว่าอยากให้มาดูของจริงว่าการดีไซน์ลวดลายการเก็บงานนี้ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะมาอยู่กับรถอีกหนึ่งคันค่ะ เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟแนะนำค่ะว่ามีไอเดียการตกแต่งรถคันนี้ยังไงค่ะ
สำหรับรถเกียร์คานิวาลจะเป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ร้านก็ได้ตกแต่งประดับภายในขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นโจทย์การใช้งานที่ว่าจากรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนั่งการใช้งานเนี่ยประมาณ เจ็ด ที่นั่งเนี่ยนั่งสบายขึ้นเบาะแถวสองนะครับของเดิมเนี่ยเป็นเบาะ สาม ที่นั่งนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะ วี พี หนึ่ง คู่นะครับตัวที่อยู่บนรถเนี่ยก็จะเป็นเบาะซีรีส์ สิบสอง แทบจะเป็น top series สำหรับการใส่รถเกียร์เลยนะครับการใช้งาน
ค่ะ
option เนี่ยมีตั้งแต่โหมด Zero Gravity ที่จะเป็นโหมดเหมือนพวกสุญญากาศ ก็คือเหมือนกับนั่งบนอวกาศเลยนะครับ
โอ้
option เพิ่มเติมพื้นฐานเบาะอุ่นเบาะเย็นเบาะนวดก็มีเป็น standard อยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษที่ว่าการสั่งงานใช้งานเป็นระบบ touch screen แล้วก็เรื่องของการดูแลรักษารถนะครับ จะเป็นเรื่องของการทำพื้นลามิเนต พวกนี้อย่างของรถคันนี้ทำทั้งคันทำเต็มคัน ตั้งแต่คนขับจนถึงผู้โดยสารตอนหลัง ข้อดีดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องเอาพรมมาซักอะไรทั้งสิ้น เอาไม้กวาดขึ้นรถจัดการได้เลย รายการต่อรางกับรถเกียร์แถวหลัง ต้องบอกว่ารายการนี้การทำการต่อรางเนี่ยเพื่อให้การใช้งานรถเราอเนกประสงค์มากขึ้น เก็บของได้เยอะขึ้น หรือจะนั่งก็นั่งสบายขึ้นครับ ความปลอดภัยรถเกียร์สำคัญมากๆกับเรื่องไฟท้าย รถเกาหลี เกียร์คานิวาลคันนี้ไฟท้ายสัญลักษณ์อยู่ข้างล่างสังเกตยาก เรามาเพิ่มระบบไฟเลี้ยวนะครับให้สังเกตได้ง่ายเห็นชัด ต้องบอกว่ารถไซส์นี้เนี่ยไฟท้ายอยู่ข้างล่างอ่ะมองไม่เห็นเลยสำหรับพวกรถหกล้อสิบล้อหรือมอเตอร์ไซค์ขับตามตูดเราเพิ่มระบบไฟเลี้ยวเพิ่มความปลอดภัยแล้วกันความปลอดภัยสำคัญที่สุดครับ
ค่ะและอย่างที่พี่ก๊อฟนะคะได้แนะนำไปค่ะว่าถ้าหากว่าใครนะคะที่อยากจะได้ไอเดียการตกแต่งรถเกียร์คันนี้นะคะ เอาคันนี้ค่ะไปเป็นไอเดียในเรื่องของการตกแต่งค่ะ นอกจากนั่งสบายแล้วนะคะ เรายังมีในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ เข้ามาดูแลรถของคุณด้วยนั่นเอง คุณผู้ชมค่ะตอนนี้อ้อมอยู่กับคุณอู๋ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณอู๋ค่ะ เดี๋ยวให้คุณอู๋แนะนำดีกว่าเนาะไหนๆเราเนี่ยก็เดินทางมาแล้วนะคะ
ครับ
เกือบจะ สิบสาม ปีแล้วใช่ไหมคะสำหรับ SCD Autoseats
ใช่ครับ เพราะว่าด้วยตัวของบริษัท SCD Autoseats นะครับ เติบโตมาวันนี้ปีที่ สิบสาม และกำลัง
ค่ะ
ก้าวสู่ในอนาคตไปอีกข้างหน้า รวมถึงการพัฒนาสินค้าต่างๆนะครับ
ค่ะ
เราบอกได้เลยว่าตอนนี้ทางเรานะครับผมได้ออกแบบชิ้นงานใหม่ๆนะครับ นำสู่ท้องตลาดนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยบอกเลยว่าให้ตอบโจทย์กับการใช้งานที่ถูกต้องบางงานบางอย่างครับ ออกแบบมาเนี่ยต้องบอกเลยว่า เฉพาะของลูกค้าก็มี custom ขึ้นมาเลยก็คือพูดง่ายๆว่าเหมาะสมกับ
ค่ะ
ผู้บริโภคทุกท่าน เราเป็นโรงงานนะครับ เรามีการดีไซน์บอกตกแต่งต่างๆ ตามความต้องการที่ ลูกค้าอยากได้
และอย่างวันนี้พี่อู๋มีคันไหนมาแนะนำเป็นพิเศษให้กับคุณผู้ชมได้ชมไหมคะ
ก็แน่นอนครับวันนี้สำหรับทางบริษัท SCD Autoseats นะครับนำรถยนต์ทั้งหมด หก คันมาโชว์ในงานนี้นะครับผมส่วนตัวผมเองนะครับก็จะแนะนำในส่วนของตัวรถที่เป็น
ค่ะ
Hyundai Staria ที่แต่งแบบพรีเมียม ตัวนี้ก็ออกมาพอสมควรแล้วเนาะตามระยะเวลาที่เขาออกมานะครับแต่ว่าการตกแต่งภายในเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับทางร้านเราของตัว
ค่ะ
Hyundai Staria ในแบบ SCD Autoseats คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตกแต่งออกแบบมาแบบ First Class มาคือความเรียบหรูดูสบาย แล้วก็การใช้งานที่
ค่ะ
เดินทางสะดวกนั่งสบายมากขึ้นด้วยตัวสรีระเบาะเอยตั้งแต่แถวหน้าตั้งแต่คนขับ ไปถึงแถวที่สองที่เป็น VIP Luxury รวมไปถึงโซฟาด้านหลัง ชิ้นส่วนที่มันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งอีกมากมายนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นพวกพื้นไม้ลามิเนตเอยหรือว่าเป็นระบบไฟหน้าเอยนะครับที่ออกแบบมาเพื่อในเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ก็เรียกได้ว่าคันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับใครที่มี Hyundai Staria นะคะแล้วอยากตกแต่งให้ดูหนึ่งเลยค่ะมีความสบายนะคะกับเบาะที่เรียกได้ว่าเป็น First Class อย่างที่พี่อู๋ได้บอกไปนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของความ Luxury ค่ะเพิ่มเติมเข้าไปในตัวรถนะคะให้การเดินทางของคุณค่ะมีความสบายแล้วก็เรียกว่าหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะกับ Hyundai Staria คันนี้ค่ะ มาถึงอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Hyundai เอช วัน คันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นพระเอกอีกหนึ่งคันของเราที่อยู่กันมาอย่างยาวนานกับ SCD Autoseats ค่ะ และตอนนี้นะคะ นอกจาก Hyundai เอช วัน คันนี้อ้อมก็อยู่กับพี่บิว สวัสดีค่ะพี่บิว
สวัสดีครับ คันสีแดงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคือ Hyundai เอช วัน
ค่ะ
อายุอานามมาตั้งแต่รุ่น SCD เปิดตัวเลยนะครับ เปิดทำการเราก็มีคันนี้เป็นต้นฉบับ นั่นหมายความว่านี่คือรถเก่า
ค่ะ
นั่นแหละครับ เข้าสู่กระบวนการเลยก็คือใครที่กำลังใช้รถเก่าอยู่ และอยากเอารถเก่ามา renovate ใหม่ มา rebuild ใหม่ ต้องดูคันนี้เป็นตัวอย่างเลยครับ ยังเป็นคอนเซปต์เดิม แต่ว่าเพิ่มเติมในเรื่องของความ luxury ความ high-end มากขึ้นนะครับ เริ่มแต่กระจังหน้าเลยละกันนะครับ กระจังหน้าของรถคันนี้นะ เรามีการเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับตัดแต่งหน้าใหม่ให้ดูอลังการมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แบบพิมพ์นิยมเลย เปลี่ยนใหม่หมดรอบคัน อ่า นี่ก็คือภายนอกนะ ส่วนงาน interior นะ ก็จะมีเรื่องของการบุหนังใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ โครงสร้างเดิมแปลงทรงตัดเย็บหุ้มหนังใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของแถวที่ สอง คันนี้เนี่ยถ้าเป็นรอบที่แล้วนะ จะเป็นเรื่องของการบันซีท
ค่ะ
กับวีลแชร์นะแต่ว่าคันนี้ต้องบอกว่างานวีลแชร์ของเราเนี่ยสามารถลงทางด้านขวาได้แล้ว
อ่า คือเราสามารถลงทั้งสองข้างไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาได้แล้ว
ถูกต้องนะครับ
โอ้
ต้องเท้าความอย่างนี้ครับ ในยุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับ เรามีการพัฒนาชิ้นงานมากขึ้น ให้สามารถนำสินค้าตัวนี้ส่งออกไปต่างประเทศได้
ค่ะ
และสำหรับเพื่อนบ้านของเราเนี่ยบางประเทศเนี่ยเป็นพวงมาลัยซ้ายใช่ไหมเขาต้องลงทางด้านขวา
อะฮะ ค่ะ
นะเราก็ออกแบบชิ้นงานให้สามารถลงทางด้านขวาได้
โอ้
รวมถึงลูกค้าหลาย ๆ คนนะครับที่แบบว่าอยากได้รถที่สามารถลงทางด้านขวาได้ เราก็ออกแบบชิ้นงานให้สามารถติดตั้งวีลแชร์และลงทางด้านขวามือได้
อ๋อ
อ่าแล้วก็เน้นย้ำเลยนะ
อ่า
ใครที่กำลังใช้รถเก่าอยู่เนี่ยอย่างรุ่นนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ อยากได้ความอลังการ อยากให้มันดูใหม่มากขึ้น ลองดูเป็นทางเลือกดูนะครับ เพราะว่าเราจัดใหญ่จัดเต็มกับคันนี้จริง ๆ
อีกหนึ่งคันที่อยู่กับ SCD มาอย่างยาวนานแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้ Hyundai เอช วัน ที่ตกแต่งครบจบในรูปแบบ SCD Autoseats ก็มาดูได้ที่คันสีแดงคันนี้เลยค่ะค่ะ ตอนนี้อ้อมอยู่กับพี่ทอมค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทอม
สวัสดีครับ
SCD นำ Toyota Fortuner มาตกแต่งให้กับทุกๆท่านได้เห็นกันแล้วค่ะ เดี๋ยวให้พี่ทอมนะคะแนะนำค่ะเกี่ยวกับการตกแต่งภายใต้คอนเซปต์คันนี้ค่ะ
ได้เลยครับพี่อ้อมครับ ก็คอนเซปต์ตกแต่งของเบาะคันนี้นะครับของ Fortuner คันนี้ก็คือการตกแต่งเบาะ VIP พร้อมด้วยวีลแชร์เพราะว่าจุดเริ่มต้นของคันนี้ครับก็คือมีลูกค้าเข้ามาคุยกับเราที่ร้าน SCD Auto Seat ที่เนี่ยครับก็คือต้องการให้รถเป็นรถ VIP พร้อมทั้งพาคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ไปด้วยกันทางครอบครัวครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคันนี้นั่นเองครับ คันนี้ครับต้องขอบอกก่อนว่าด้านหลังนะครับเราได้ติดตั้งเป็นเบาะ วี พี ไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเบาะเดิมๆอะครับมันจะเป็น manual
ค่ะ
ซึ่งทำให้เราอาจจะปรับเราต้องแบบขยับเอื้อมแขนไปกดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันจะยากใช่ไหมคะ
แต่สำหรับคันนี้ครับมันจะพิเศษตรงที่ว่าเราจะมีคอนโซลกลางขึ้นมา ปรับปุ่มไฟฟ้าง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ขยับมือไปนิดเดียวสามารถปรับได้หมดเลย
ค่ะ
ทั้ง หก ทิศทาง แถมยังมี Wireless Charger เพิ่มให้ด้วย
สำหรับตัวเบาะที่เป็น วี ไอ พี
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ แล้วในเรื่องของเบาะวีลแชร์ล่ะคะ
ในส่วนของเบาะวีลแชร์ครับ คันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นงาน product เฉพาะของร้านเรา SCD Autoseats เลยนะครับ ติดตั้งเป็นรถวีลแชร์ได้เลย ไม่ใช่เพียงแค่welcab เอาขึ้นลงนะครับ แต่เป็นวีลแชร์เลย ย้ำนะครับว่าเป็นวีลแชร์เลย สามารถเข็นออกไปได้เลยครับ
และยิ่งไปกว่านั้นพี่ทอมคะ หลายๆท่านเนี่ยคิดว่า รถบานสวิงจะติดตั้งเบาะวีลแชร์ไม่ได้อย่านะคะ
ครับผม อ่า
แต่นี่
ใช่ ติดได้แล้ว
เอส ซี ดี ทำให้เห็น
ต้องบอก ต้องบอกเลยว่าเป็นงานเฉพาะของร้าน SCD จริงๆครับ
สำหรับใครค่ะที่อยากจะได้เบาะวีลแชร์ที่ ติดตั้งกับรถยนต์บานสวิงก็สามารถมาติดต่อที่ SCD Autoseats ได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้ค่ะอ้อมอยู่กับพี่บิ๊กนะคะสวัสดีค่ะพี่บิ๊ก
สวัสดีครับ
และคันสีดำด้านหลังอ้อมตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่บิ๊กค่ะแนะนำในเรื่องของไอเดียของการตกแต่งค่ะ
ต้องขอบอกก่อนว่ากับการตกแต่งให้กับ Hyundai Staria เนี่ย คันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ all in one
ค่ะ
เพราะปกติเราตกแต่ง วี ไอ พี กันอยู่แล้ว แต่มันมีความเป็นสปอร์ตเข้าไปอีกในตัว
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการตกแต่ง วี ไอ พี พร้อมกับความสปอร์ตเนี่ยมันเป็นกันยังไง มันก็คือการเล่นสีสันภายในนั่นเองครับ และนี่ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ มันจะเป็นเบาะสีแดงตัดกับสีดำ มันจะคล้ายๆกับพวกการตกแต่งรถสปอร์ตไปทางรถตะวันตกเห็นไหมครับ ถ้าเราสังเกตแดงดำก็จะให้ความเป็นสปอร์ต พร้อมกับกรอบเบาะนะครับ ที่เราจะสังเกตนะครับ หลังเบาะคนขับก็จะมีกรอบแข็งแบบนี้และยังสามารถใช้งานได้อีกต่างหากเนี่ยครับเป็นโต๊ะเลย และรวมถึงกรอบข้างของเบาะ วี ไอ พี เห็นไหมครับ รูปทรงทุกอย่างเขาจะมีความเป็นสปอร์ตตัดเงา พร้อมครบหมด นี่แหละครับ ความลงตัวของการแต่ง วี ไอ พี และก็ความสปอร์ตเข้าไป เห็นไหมครับ ได้อย่าง all in one เลย
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเบาะสีแดงแล้วเราก็ยังเห็นเบาะที่เป็นสีเบจสีน้ำตาลใดๆตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นงาน customize อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ เพียงแค่บอกความต้องการมานะครับ ว่าต้องการให้มันเป็นสีไหน เราก็จัดไปตามงาน
ค่ะ
custom นั้นได้เลย
อ๋อนะคะนี่แค่สำหรับเบาะแถวที่สองนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีเบาะอีก หนึ่งถึงสอง แถวด้านหลัง
ถูกต้องครับ
ที่มากับตัวรถนะคะ
ใช
คัน่นี้ไม่เห็นเลยว่าเบาะแถวที่สี่อยู่ตรงไหน
เพราะว่าเขาจะอยู่ด้านในสุดนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยมีการเขาเรียกว่าดีไซน์การนั่งเนี่ยซ้ายกับขวาตรงกลางไม่เอาละ
ค่ะ
เห็นไหมครับ มันก็จะเกิดความเป็น luxury และตรงด้านตรงกลางอย่างเช่นโซฟาตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวปรับ control ของตัวเบาะแยกอิสระซ้ายขวาอีกต่างหาก
โอ้โห ก็หมายถึงว่าคันนี้เนี่ยสามารถปรับเบาะแบบไฟฟ้าได้ทุกที่นั่งเลย
ถูกต้องครับแล้วก็ตำแหน่งก็จะเป็นค่อนข้างที่จะ
อ่า
luxury เลย เพราะว่าเขานั่งซ้ายและขวาตรงกลางไม่มีแล้ว
ค่ะ ก็ไม่เบียดเสียด
ถูกต้องครับ
นั่งได้อย่างสบาย
ถูกต้อง
นะคะ ภายในหรูหรา ภายนอกดูสปอร์ตด้วย
ถูกต้องครับ
กับคันนี้
ถ้าจะพูดถึงความเป็นสปอร์ตเนี่ยภายนอกเขาก็ถูกตกแต่งด้วยสเกิร์ต ชุดไฟหน้านะครับ
ค่ะ
ชุดไฟท้าย ค่อนข้างที่จะครบอย่างที่ผมบอกความเป็นสปอร์ต ความเป็น วี ไอ พี เห็นไหมครับ ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถที่จะ mix match ลงตัวกันได้แล้ว และนี่ก็คือตัวอย่างสำหรับท่านใดเนี่ยมีแนวตกแต่งแบบนี้อยู่มาดูตัวอย่างจริง
ค่ะ
ที่งานเมืองทองนี้ได้เลย
ก็ขอบคุณพี่บิ๊กมากๆเลยสำหรับใครที่อยากได้อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นการตกแต่งค่ะ ในเรื่องของการแต่งรถตู้ Hyundai Staria นะคะ มีสีดำอยู่แล้ว จะตกแต่งยังไงให้ดูหรูหราและสปอร์ตลงตัวในแบบนี้นะคะ ก็มาดูคันนี้ได้เลยค่ะ Hyundai Staria สีดำค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับรถแต่ละคันค่ะ และความยิ่งใหญ่อลังการที่ SCD Autoseats นำมาจัดโชว์ให้ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมในบูธของเราค่ะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ และท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยใช้บริการ SCD Autoseats ค่ะ แน่นอนคุณสามารถมั่นใจได้เลย เพราะว่าตลอด สิบสอง ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสาม แล้ว ลูกค้าทุกท่านให้ความไว้วางใจกันอย่างแน่นอนค่ะ และรวมไปถึงค่ะ การบริการไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำก่อนการขายหรือว่าการบริการหลังการขายนะคะ เราดูแลกันเป็นอย่างดีด้วยให้ SCD Autoseats ดูแลคุณตลอดทุกๆการเดินทาง และดูแลความสุขในครอบครัวของคุณนะคะสำหรับวันนี้ เอส ซี ดี และอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ